สวัสดีครับ มาพบกับแม่มะลิอีกเช่นเคยมื้อนี้แม่ลาบปลาครับ พี่น้อง
อืม
อันนี้ลาบเหนียว
ลาบเหนียว
นี่ลาบเหนียวเหนียวไอ้ตุ้ยได้นี่ คำเขาหักค่าไปแล้วพี่น้องจักเหนียวมาเหนียว ลาบปลาเอาปลาตองบ่แม่
ปลาตองกับปลาขาว ปลาสร้อย
ปลาตองกับปลาขาวปลาสอยอ่ะ ลาบผสมกันเลย
แม่น
กับบักพริกใส่น้ำอันนี้ลาบเหนียวเด้อ
อืม
ฟักบ่แหลกบ่แม่
อืมก็บ่อยากหนังเอาไปคั่ว
ลาบปลาตองกับปลาสอย อันนี้แม่ก็เอาไปคั่ว
อืม
สำหรับคนบ่ อันนี้มันก็สุกแล้วล่ะ
กินดิบ
เพราะว่าเขาใส่น้ำต้มน้ำอุ่น
อืมใส่น้ำอุ่น
น้ำข้นนะครับน้ำต้มปลาร้าเนาะแม่
อืม
ข้นเหนียวเหนียว อันนี้คั่วครับ กินกับ ข้าวเนี่ยมันเศร้า ฮ้อนๆคำเขาตุยครับคำเขาฮักข้าพุ่นละนี่ นั่นแม่เนาะ
อืม
โอเคครับลาบปลาแม่มะลิควนบ้าน
คั่ว
คั่ว โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิควนบ้านเดี๋ยวสิพาไปเมืองเมนูใดแซ่บๆก็ค่อยติดตามนะครับ
ก็มาฝากอีกเนาะ
ว่าแม่มะลิยากช่วงนี้ก็เลยบ่ได้ค่อยถ่ายคลิปเฮ็ดกับข้าวให้เมืองปานใด
บ่ได้ถ่ายคลิปยาวๆ
ครับ
มันยาก
มันยากเฮ็ดเฮียนครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ